คำทำนายสุดพิศวงและน่าเหลือเชื่อ ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ยิ่งอายุมากขึ้นชะตาชีวิตยิ่งจะร่ำรวยแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะท่านเป็นศิษย์ที่ดี และได้สั่งสอนให้ท่านนั้นปฏิบัติในสิ่งต่างๆ และยังมีคาถาที่จะให้คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ได้กราบไหว้บูชา เพื่อที่จะส่งผลให้ดวงชะตาของท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ท่านเป็นผู้ที่เทพเทวดาส่งลงมาเกิด ท่านเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการสูงกว่าคนทั่วไป ท่านได้ปฏิบัติอยู่ในศีลธรรม ชีวิตของท่านนั้นเมื่อถึงเวลาดวงชะตาชีวิตของท่านจะแรงเอามากๆ อายุยิ่งมากขึ้น ดวงชะตาชีวิตยิ่งแรง ยิ่งรวย ท่านจะร่ำรวยกลายเป็นมหาเศรษฐี โดยไม่ต้องดิ้นรนให้มาก สิ่งต่างๆที่ท่านได้กระทำก็จะประสบผลสำเร็จ อายุมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ได้ทำอยู่นั้นก็จะทำให้มีกิน มีใช้แบบไม่ขาดมือ บุญญาธิการของท่านจะทำให้สิ่งที่ได้มายากลำบากนั้น จะทำให้เป็นสิ่งที่ได้มาง่าย จะทำให้สิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นสิ่งที่ดี จึงทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และประสบผลสำเร็จในทุกเรื่อง เพราะท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูง เป็นคนที่เทพเทวดาคอยปกปักรักษา ชีวิตของคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ จะแตกต่างจากคนปกติ เพราะว่าท่านมีเครื่องหมายที่เทพเทวดาได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้ว ต้องมีดวงชะตาชีวิตที่ดีกว่าคนทั่วไป จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกเรื่อง ยิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเห็นกากบาทชัดเจนมากขึ้น นั่นหมายถึงชะตาชีวิตของท่านจะส่งผลให้ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าท่านเป็นคนที่เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาและคุ้มครอง ท่านจะมีเกณฑ์ที่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยให้ท่านถูกหวยรางวัลใหญ่ ทำให้มีเงินทองหลายล้านก่อนสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน ที่ผ่านมาท่านเป็นคนที่มีความอดทนสูง และท่านยังมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ สอบช่วยเหลือผู้อื่น และสังคม ท่านยังเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ สอบสร้างผลงาน สิ่งใหม่ๆขึ้นมาที่ท่านนั้นได้ทำอยู่ประสบผลสำเร็จ ขอให้ทุกท่านที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ อดทนไว้กับสิ่งที่ทำอยู่ ยิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นร่องรอยของกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ยิ่งเห็นชัดดวงชะตาของท่าน ยิ่งจะทำให้ดวงชะตาการเงินร่ำรวย จะทำให้ได้จับเงินแสนเงินล้าน จะทำให้สิ่งที่ทำอยู่ประสบความสำเร็จตามมา จนทำให้ชีวิตพลิกผัน จากจนจะกลายเป็นรวย จากที่ไม่เคยถูกหวย ก็จะถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างแน่นอน เพราะท่านอายุมากขึ้น ดวงชะตามหาโภคทรัพย์ของท่านก็จะยิ่งเปิดขึ้น จนทำให้ดวงชะตาของคนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น จะมีโอกาสสูงที่ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ถึงว่าคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลใหญ่ก็จะเข้าหาอยู่ดี ท่านควรปล่อยวางและทำใจให้สบาย อย่าเก็บปัญหาอื่นๆมาใส่ใจเด็ดขาด ควรช่วยเหลือคนอื่น เท่าที่จำเป็น หรือเท่าที่ท่านนั้นช่วยได้ แต่บางครั้งคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ จะน้อยใจในโชคชะตาตัวเอง ทำอะไรก็ไม่เจริญสักที แต่ไม่เป็นไร จงให้กำลังใจตัวเองต่อไป เมื่อถึงเวลา ดวงชะตาจะเปลี่ยนให้อย่างแน่นอน เมื่ออายุยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านจะร่ำรวย กิจการของท่านที่ทำอยู่จะประสบผลสำเร็จเป็น10เท่า ยิ่งถึงช่วงวัยกลางคน ท่านจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น ส่งผลให้สิ่งที่ท่านได้ทำ ไม่ว่าจะหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำมาพร้อมกันอยู่นั้น ท่านก็จะมีความรับผิดชอบในสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งที่ท่านได้ทำ จะส่งผลให้ท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐี และมีความสุขกับการใช้ชีวิตของท่าน ท่านอย่าได้น้อยใจในโชคชะตาของท่านเลย ถ้าท่านคิดแบบนั้น มันจะบั่นทอนจิตใจของท่าน ทำให้ท่านไม่มีความสุข จงภูมิใจในสิ่งที่ท่านมี ในสิ่งที่ท่านนั้นได้ทำอยู่ แต่นี้เป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าข้างท่านอย่างแน่นอน ทางด้านโชคลาภวาสนาท่านจะถูกหวย โชคลาภรางวัลใหญ่ และกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ก็จะประสบผลสำเร็จ ซึ่งคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่าน แต่ละคนจะประสบความสำเร็จไม่พร้อมกัน เพราะว่าดวงชะตาชีวิตของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน บางคนก็มีบุญเก่าที่ได้ทำตั้งแต่อดีตชาติมาช่วยหนุนนำชีวิต ทำให้ชีวิตในปัจจุบันประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่มีหนี้มีสินเมื่อถึงวัยกลางคน ท่านจะได้ปิดหนี้ปิดสิน จึงส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นได้ใช้ชีวิตแบบสบาย เหมือนคนทั่วไป เพราะว่าพื้นที่ของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่สำหรับบางคนก็มีทุกสิ่งทุกอย่างโดยลำแข้งของตัวเอง จึงส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตสำหรับคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ได้พบเจอความสำเร็จไม่พร้อมกัน ขอให้ท่านนั้นปฏิบัติตัวอยู่ในศีลธรรม หมั่นทำบุญทำทาน สวดมนต์ไหว้พระ รักษาศีลห้า และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่จองล้างจองผลาญชีวิตของท่าน และถ้าท่านทำแบบนี้จะส่งผลให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองได้รวดเร็ว บุญกุศลในครั้งนี้จะลบล้างกรรมเก่าที่ท่านได้สร้างไว้ในอดีตชาติ และทางช่องดวงเศรษฐีเราจะฝากไว้ให้คิดหนึ่งข้อก็คือ ชีวิตคนเราเกิดมาเปรียบได้ถึงบุญวาสนา บางคนพ่อแม่มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางคนเกิดมาครอบครัวยากจน ทำให้ต้องดิ้นรนต่อสู้ทุกปัญหาอุปสรรค เพื่อให้ตนเองนั้นประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้คนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือทุกท่านหมั่นรักษาศีลห้า ปฏิบัติศีลห้า แล้วทุกอย่างจะดี 100% ถ้าอยากหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวงนั้น ให้ท่านรักษาศีลห้าเอาไว้ คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ถ้าท่านทำสิ่งต่อไปนี้ จะเป็นการค้ำชูดวงชะตา เสริมดวงเสริมบารมี เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองของท่านให้เปิดขึ้น จึงทำให้ดวงชะตาวาสนาของท่านเปิด บุญเก่าวาสนาเดิม จะส่งผลให้ชีวิตของท่าน เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทำสิ่งนี้ เพื่อเป็นการเบิกเอาบุญเก่า บารมีเดิมออกมาใช้ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดดวง ทำให้โชคลาภเงินทองเข้ามาเยือนในชีวิตของท่าน